ขนุนครับ ดกมากเลยอย่างกับองุ่น สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ เปิดรายการด้วยต้นขนุนเลยครับ ยามเช้าหมอกลงครับ บนยอดดอยน่าจะลงหนักกว่านี้นะครับ นี่ภาคกลาง ก็มีหมอกลง เป็นทะเลหมอกแล้วนะครับ สวยงามจริงครับ ชมหมอกยามเช้านะครับ มองไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่สีขาวๆเป็นหมอกนะครับ สวัสดีครับ ต้นไม้ที่บ้านก็ปลูกไว้สีเขียวๆท่ามกลางหมอกสีขาวๆนะครับ สวยดีครับ เป็นสายหมอกเลยครับ นกเขาบินแต่เช้านะครับ ทะเลหมอกยามเช้าครับ ชมทะเลหมอกกัน อาจจะไม่สวยเท่าทางยอดดอยนะครับ แต่ก็มีหมอกให้ได้เห็นนะครับ ตอนนี้ขาวโพลนหมดเลยครับ ถ้าใช้โดรนบินนี่คงจะมองไม่เห็นอะไรเป็นสีขาวๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับนกเขา ดูครับ ดวงจันทร์นะครับ เช้าวันนี้หมอกลงเยอะมากๆเลยครับ มาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ หน้าบ้าน ปลูกต้นไม้เอาไว้นะครับ สีเขียวตัดกับ หมอกสีขาวๆนะครับ สวยดี
Was beginning of
หน้าบ้านครับหน้าบ้าน ทะเลหมอกหน้าบ้านนะครับ
heart.
กับต้นไม้สีเขียวๆนะครับ
Can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose don't lose it,
ให้ชมครับ วันนี้หมอกจัดมากเลยนะครับ
Only then you'll be gone.
อากาศก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะครับกำลังดี
Feel
ฟังเสียงนกร้อง
like that.
ไก่ขันตอนเช้าๆ 6:30แล้วนะครับ ยัง
Like,
ไม่สว่างครับ มีแต่หมอกอย่างเดียวครับ
feel like that.
เสียงนกกระเหว่าได้ยินไหมครับ
Lay your arms around me
เสียงนกกระเหว่า
and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me,
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี
Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby.
ก็ชมบรรยากาศสองข้างทางตอนเช้าๆ เวลาประมาณ6โมง6โมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ ยังไม่มีแสงแดดเลย มีแต่หมอกนะครับ ชมต้นไม้ชม บรรยากาศหมอกนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่แปลกมากๆครับ มีหมอกลงจากเกือบทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทยเลยนะครับ
Drawing a sign. I can't wait to start. You should call the police. Now I even can breathe.
ชมบรรยากาศครับต้นตาล3ต้นนะต้นตาล3ต้นทางเข้าหน้าบ้านผมนะครับ ต้นตาลแท้ๆนะครับสูงๆมี2ต้น3ต้นนะครับมี3ต้นนะครับเป็นเกาะนะครับ เกาะละ3ต้นนะครับบริเวณปากทางเข้านะครับแล้วก็ดูบรรยากาศครับ หมอกเยอะมากเลยทีเดียวนะครับตอนเช้าๆอัปเดตกันสักหน่อยนะครับเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องซึ่งช่วงนี้กระแสหมอกลง ในหลายๆพื้นที่ของประเทศไทยครับแล้วก็ เป็นที่แปลกตาครับว่ามีหมอก
หมอกครับ
หนามากเลยนะครับแม้จะ7โมงกว่าแล้วนะครับตอนนี้ขับรถมาได้ประมาณ7โมงกว่าแล้วก็ยังมีหมอกนะครับ บริเวณ บนท้องถนนนี่ก็จริงๆแล้วหมอกลงมากกว่าที่เห็นใน คลิปวิดีโอนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าเมื่อสักครู่นี้มี พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับแต่ก็
มองไม่เห็นถนนเลยนะครับ
ยังถูก เมฆหมอกบดบังเอาไว้นะครับทำให้ทัศนวิสัยการขับขี่รถยนต์นั้น
มีแต่หมอกสีขาว
เป็นไปอย่างช้าๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดอันตรายได้นะครับชมกันต่อเลยครับ วันนี้เยอะกว่าทุกวันนะครับ ไม่แน่ใจว่าฝนที่ภาคใต้ตกหรือเปล่านะครับ ทำให้หมอกภาคกลางมีเยอะ ซึ่งบริเวณที่มีต้นไม้เยอะๆก็จะมีหมอกลงจัดแบบนี้
You wanna know, so be no love. You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one.
ก็กำลังทำถนนนะครับ มอเตอร์เวย์แล้วก็มีสะพานข้ามมอเตอร์เวย์ด้วยนะครับ ถนนยังไม่แล้วเสร็จดีนะครับ ก็เป็นบริเวณปากทางเข้าบ้านผมเช่นกันนะครับ ก็เก็บบรรยากาศมาให้ชมกัน พร้อมดูรถไฟฟ้านะครับ ซึ่งช่วงนี้รถไฟฟ้าก็เป็นที่นิยมของใครหลาย ๆ คนนะครับ ซึ่งมีสถานีชาร์จมากกว่าแต่ก่อนแล้วนะครับ ก็เป็นที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าน้ำมันช่วงนี้ก็แพงนะครับ มีโอกาสก็ลอง ไปทดลองขับดูกันนะครับ
With me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that.
นี่ขับรถพาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ซึ่งหลายๆที่ก็คงจะมีการทำถนน สร้างสะพานนะครับ ก็ขับช้าๆเพื่อความปลอดภัยแก่ตัวเราและคนในครอบครัวของเรานะครับ ครับช่วงนี้ก็เข้าสู่เทศกาลวันเด็กเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมแล้วนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับพาลูกหลานไปเที่ยวพักผ่อนนอกบ้านนะครับ หรือจะหาข้าวกินนอกบ้านกันนะครับ เป็นการจัดกิจกรรมสำหรับในครอบครัวนะครับ หลายๆคนก็ลงรูป เด็กๆนะครับ ย้อนวัยไปนะครับ ซึ่งรายการนี้ก็ พาเพื่อนๆนะครับ ไปเที่ยววันเด็ก แต่ตอนนี้ นะครับ เป็นช่วงเช้าเด็กนักเรียนยังไม่หยุดนะครับ ก็พาไป ส่งที่โรงเรียนนะครับ ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆนำมาฝากเพื่อนๆแฟนรายการกัน นะครับ ในช่วงวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นี้ก็เป็นการจัดกิจกรรมวันเด็กนะครับ จากสถานที่ราชการหลายๆแห่ง นะครับ เชื่อว่าน่าคงจะเป็น แทบจะทุกจังหวัดของประเทศไทยเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีนะครับ
With me, baby.